ข้าวเหนียวฮ้อนๆนึ่งสุกใหม่ๆไว้นี่ข้าวเหนียวเฮามามาพี่น้องมาบ่เว้าหลายคือเก่าล่ะจวดลาบไก่นี่ใส่พริกใส่พริกสดเด้อพี่น้องเอ้ยสวัสดีสบายดีพี่น้องปองปายสุขูสุคนเนาะกลับมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยฝากติดตามคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้กินข้าวเช้านำกันข้าวเช้าหรือข้าวสวยนี่ล่ะมื้อนี้ก็ได้ลาบไก่เนาะมื้อนี้ลาบไก่เหนียวลาบไก่เหนียวพี่น้องแล้วก็ทอดหมูอันนี้แจ่วปลาแดกเด้ออันนี้เป็นหน่อไม้ต้มต้มหน่อไม้กับผักกาดขาวพี่น้องผักเฮามีส่ำนี้ล่ะอุ้ยของกินเฮามีส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยช่วงนี้คือว่าล่ะโรคระบาดไปแซ่บบ่ได้พี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวฮ้อนๆนึ่งสุกใหม่ๆไว้นี่ข้าวเหนียวเฮามามาพี่น้องมาบ่เว้าหลายคือเก่าล่ะจวดลาบไก่นี่ใส่พริกใส่พริกสดเด้อพี่น้องเอ้ยกินคนเดียวเด้อมื้อนี้ทอดหมูทอดหมูเกือบไหม้เฮ็ดเองนี่แหละพี่น้องเอ้ยจะบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อมื้อนี้อันนี้ก็เป็นแจ่วปลาแดกเนาะเนี่ยแจ่วปลาแดกแจ่วมะเขือบ้านเฮาล่ะแจ่วมะเขือเทศแจ่วบักเล่นเนาะ มามาพี่น้องมา กินข้าวนำกัน หลังจากห่างหายไปโดนกัน ไปใช้บ่ได้พี่น้องเอ้ยยาก ยากเวียกยากงานแน่ ยากนำโควิดแน่ ดูแลสุขภาพกันนำเด้อพี่น้องเอ้ย หลังจากบ่ได้ลงมาดนแล้ว มื้อนี้ก็เลย มีโอกาสว่างแน่มื้อนี้วันเป็นวันหยุดแน่เนาะพี่น้อง ก็เลยมาอัดคลิป ข้าวเหนียวร้อนๆเลย <coughs> ควันตรวจอยู่ หน่อไม้นี่ก็เป็นหน่อไม้สดนะพี่น้อง แบบสั่งเพิ่นมานะ สั่งมาแล้วก็ เพิ่นเฮ็ดเป็นถุงไว้ สั่งมาสิบโลเนาะ เนื่องจากเราก็บ่ได้ไปไสนะ แล้วก็ ไปไสบ่ได้ก็เลยสั่งมาไว้เก็บไว้กิน หน่อไม้สดๆเนี่ย อ่อนคักพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงคลิปมาสี่เดือนกว่าแล้ว <laughs> อย่าเฝ้าลืมกันเลยพี่น้องเอ้ย ฝากติดตามคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย ฮักแพงคือเก่าเด้อ ถ้ามีเวลาก็สิ ลงคลิปให้เบิ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ลาบไก่ซอยพริกสดใส่ โอ้คักอยู่เด้ล่ะ ฝนตกสองมื้อสองคืนแหละพี่น้องเอ้ย ทางกรุงเทพเนี่ย ตกสองมื้อสองคืนแล้ว เห็นแดดหน่อยหนึ่ง แล้วก็ตกมาอีกกทมเนาะเขตมีนบุรีแล้วจะเด้อคอยอยู่เด้อ เขตมีนบุรี หรือว่าเขตอ่าปทุมธานีนี่ล่ะ แถวแถวคลองสามวาเนาะพี่น้องเนาะ ตกแต่มือก่อนนะพุ่นละ จดจัด มาเลยจ้ะเด้อกินน้ำกันเด้อ ลาบไก่ใส่พริกสดเนาะแซ่บๆเนาะ มีทอดหมูนำ พี่น้องบ้านเฮาเนาะ บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะบ่ว่าต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อ มามากินนำกันเด้อจ้ะเด้อ ลาบไก่เหนียวนี่สุดยอดเลย เดี๋ยวมีโอกาสจังมือเดี๋ยวที่ไปไทย กินตำหุ่งอยู่ทะเลสาบเนาะพี่น้องเนาะ ทะเลสาบในหมู่บ้านนี่แหละ เมื่อได้หยุดงานมีเวลาเดี๋ยวจะพาไป พาไปเบิ่งทะเลสาบเนาะที่ถ่ายลงให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อ แซ่บผักแซ่บผัก นี่ก็สีมืดๆมากเลยพี่น้อง คือฝนที่ตกอีกแล้วเนี่ย มืดตึ๊บเลยอ่ะ บ้านเฮาเขาเอิ้นว่าฝนลิ้นนะบ้านเฮา ยามนี่แหละเดือนเก้าเดือนสิบเนาะ ยามฝนตกลิ้น เขากำลังม่านและบ้านเฮาไปเลย อยู่พี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวติ๊บบังไงนะ เบิดหลายเติบ ปิดไว้ปะ ว่าหลายเด้อพี่น้องเอ้ยค่าหย่ำ <laughs> อ่ะ อิ่มไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากห่างหายไปโดนเด้อพี่น้องเด้อก็ฝาก พี่ฝากน้องเนาะจ้ะเนาะฝากติดตามคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ ในช่องบ่าวชัยคนไกลบ้านเนาะจ้ะเนาะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวชัยเด้อจ้ะเด้อได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวต่อๆไปนี่ก็ สิอัดคลิปลงให้เบิ่งดูๆเนาะพี่น้องเนาะ จึงได้ขอขอบใจเด้อจ้ะเด้อในการติดตามเนาะครับเนาะสุขุสุคนเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจบ่าวชัยเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้บ่าวชัยขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง สวัสดีครับสบายดีเด้อ